หกห้าห้าห้า
นี่ดูภาพช้าๆชัดๆนะครับ โอ้โห ยังให้โอกาสครับ
น่าดูกับปั้นขวาหน้าหงายเลยนะครับ อ่า ดู
พ้นครับหนุ่มใต้ใจเต็มผิวเข้มตาคมโอ้ยแก้ขวาก้านคอครับหล่นเลย
กรณีจังหวะเนี้ยกรรมการควรนับหรือไม่นับคะ
คำว่าการนับหรือไม่นับนั้นเราต้องดูกันในกติกาข้อที่สิบเจ็ดก่อน
ค่ะ
คำว่าล้มหมายถึงนักมวยถูกอาวุธของคู่ต่อสู้หมัดเท้าเข่าศอกถูกต้องตามกติกา
ค่ะ
และคำว่าล้มก็มีอยู่สี่ข้อข้อที่หนึ่งอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายถูกพื้นนอกจากเท้า
ค่ะ ค่ะ
สองอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายออกนอกเชือกหรือทั้งหมดนะครับหลังจากถูกสามยืนพักพิงถูกอาวุธคู่สู้แล้วยืนพักพิงเอ็นอยู่กับเชือกอย่างเงี้ยก็ถือว่าล้ม
อ๋อค่ะอาจารย์
สี่ถูกอาวุธคู่ต่อสู้อย่างหนักแต่ไม่ล้มลงไม่มีความสามารถในการตอบโต้เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าเราผู้ชี้ขาดสามารถยุติได้
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
นักมวยถูกกระทำแล้วล้มลงไปสู่พื้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ภายในหนึ่งวินาที
อืมค่ะ
ต้องให้รอถึงหนึ่งวินาทีผ่านมานะพอหนึ่งวินาทีไม่สามารถ
ค่ะอาจารย์
ถูกวุ้นแล้วไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ผู้ชี้ขาดก็เข้าไปนับ
ค่ะ
ผู้ชี้ขาดนับผู้นักมวยที่ได้นับต้องไปอยู่มุมกลางและไกลต้องนับให้ถึงแปดทุกครั้งนะถ้าคู่ต่อสู้นักมวยที่ถูกนับสามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้ก็สั่งชกต่อ
ค่ะ
แต่ถ้านับถึงสิบก็เป็นแพ้
อ๋อค่ะ
เค โอ ไป
อืม
แต่ถ้าผู้ชี้ขาดนับถึงแปดแล้วผู้ชี้ขาดสั่งชกแล้วนักมวยเกิดล้มลงไปอีกโดยไม่ถูกของคู่ต่อสู้ผู้ชี้ขาดก็เข้าไปนับเก้า
ค่ะ สิบ
สิบแพ้ เค โอ นะครับ
อ๋อเป็นกรณีเป็นอย่างนี้ก็มีขั้นมีตอนใช่ไหมคะอาจารย์
มีขั้นตอนคือต้องถูกของคู่ต่อสู้ถูกต้องตามกติกาและล้มลงกับพื้นไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ภายในหนึ่งวินาที
ค่ะ อืม
ผู้ชี้ขาดก็จะเข้าไปนับ
นะอ๋อนะคะก็ความรู้ใหม่ๆกับอาจารย์ธนงนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ